อ่าเราสัมภาษณ์อะไรผมครับ
อ๋อได้อยู่
ขออนุญาตหรือยังถามด้วย
ขออนุญาต
ครับ
ดีแล้ว
ครับ
เคยอันนี้
จำผมได้ไหมครับจำผมได้ไหมครับ
ใจดีจำได้ เจ้าน้องนี่ให้ขนมกินทุกคืน
อ๋อที่ไหนครับที่ไหนครับ
ยามหิว ที่ที่ที่เรือนนอน
อ๋อที่ไหนครับท่าพุ
ที่เรือนนอนให้กินขนม
อ๋อ
พอถึงเวลาหิวรู้เลยว่าอ่ะขนมพี่เอาให้เลยใจดีจริงๆแล้วได้กินทุกคืนเจ้าน้องเอาให้เนาะ
อ๋อ ครับ ได้ครับ
ได้ อยู่อยู่ด้วยกันใช่ไหมที่ท่าพุ
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ ใช่ใช่ใช่
ลำบากนะครับ
ก็ลำบากนิดหน่อยครับ
ทหารบอกไปเอา
ครับ
ทหาร
แล้วได้ขนมกินแล้วเป็นไงบ้างครับ
เอออร่อยมากอิ่มอิ่มท้อง
อ๋อ แล้วสวดมนต์สวดมนต์เป็นไงครับคล่องไหมครับ
สวดมนต์โอ้เหนื่อยมาก
อ๋อเหนื่อยมากพอได้ขนมไปแล้วเป็นไงครับ
เหนื่อยอยาก นอนกินแล้วอิ่มนอนหลับสบายแต่คันเนี่ย
อ๋อ นอน อ๋อ
คันโรคอะไรหมอบอกอยู่นะ
คันโรคอะไร
โรคอะไรเสร็จแล้ว
คันโรคอะไร
คันโรคอะไร
หมอเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง
คัน คันเป็นโรคอะไรทำไมถึงคัน
คันไหม
คันไหม
คันตา
เกิดจากอะไรครับ
เกิดจากตุ่มจากเชื้อโรคที่ติดกัน
อ๋อเชื้อโรคข้างในใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เชื้อโรคที่ติดกัน
ใครสัมภาษณ์ใครกันแน่นะ
นี่เดี๋ยวกินยากินยาตัวนี้ไปหาเลยครับนี่นี่
ยาแล้วหมอหมอให้แล้ว หมอปลาหรือหมออะไรเอาให้ ฮะโอ้หมอเกตเอาให้
อ๋อ
อ่ะขอบใจครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสัมภาษณ์ต่อหมอเกตเขาเป็นใครคลินิกเขาชื่ออะไร
หมอเกตเขาเป็นใครครับ
หมอเก๋เขาเป็นใคร อ๋อเขาเป็นแพทย์ อะไรคลินิก คลินิกเวชกรรม
อ่าเกตกมลคลินิกใช่ไหม
เกียรติกมล
เกตกระมอน
อ่าอ่านเนี่ยคุณอ่านดิคุณเป็นนักข่าวคุณให้ผมอ่านได้ไงเรา
ผมมองไม่เห็นมองมองไม่เห็นไม่เห็นตัวหนังสือแต่สายตายาวจริง
เออ เอออ่ะคุณอ่าน
ต้องผมต้องใส่แว่นถึงเห็น
ต้องขอบคุณคุณหมอ
ต้องขอบคุณคุณหมอหมออะไร
หมอเกตกมล
หมอลำ
เกตกมลที่ให้ยาดีแก้คันแล้วกิน
ใช่ แล้วคุณคุณรู้สึกเป็นไงบ้างครับคุณกินกันไปมือคุณสั่นเลยเนี่ยคุณเป็นไรเนี่ยทำไมมือคุณคุณถึงสั่น
ไว้ทาไว้นวด รู้สึกว่า เออ ก็หิวข้าวอยู่
<laughs> มือสั่นนะเนี่ยเขากินแก้คันไม่ใช่อ๋อครับ
ก็ขอบคุณคุณหมอมากทั้งสวยทั้งใจดีทั้งเป็นหมอ
ใช่
รับใช้ชาติ
ใช่ครับ
อืมได้บุญอานิสงส์เหมือนนางฟ้ามาเกิดทีเดียวอืมเหมือนนางฟ้ามาเกิด
อ๋อ โอ้โห ครับ
อ่ะแค่นี้นะนะ
ครับแค่นี้ครับคุณไม่
แค่นี้อ่ะ
เดี๋ยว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 เสื้อแดงยังไม่สัมภาษณ์เลย
ถามชื่อผมเหรอ เออเนี่ยถาม
สัมภาษณ์แล้ว
เอามาอีกรอบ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 
กล้องกล้องกล้อง
กล้อง
เออคนนี้ยิ้มยากหน่อย
คุณนั่งก่อนคุณนั่งสัมภาษณ์ดีๆคุณนั่งสัมภาษณ์ดีๆสวัสดี
นั่งดีๆคนนี้ต้องอันนี้หน่อย
สวัสดีกล้อง
ช้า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 ๆสวัสดี
สวัสดีกล้อง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มองกล้องก่อนรายงานรายงานก่อน
รายงานข่าวก่อนเนี่ย
รายงานข่าวก่อน
รายงานสดรายงานสดก่อน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องก้อง อ่ะห้าสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชมครับ
ต้องมองกล้องเลยดิ
มองกล้องด้วยห้าสี่สามสอง action
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับ หมอกล้องบ้านคำประวานอำเภอกีนาจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเดียวกันอีก
อ๋อ
ได้มา
เออ
นอนใช้บันบัตรตนเองที่นี่ผมจะสัมภาษณ์ให้ดูนะครับ
ที่ไหน อ่ะ
กล้อง ชื่อว่าไงเอ้ยอยู่
ความรู้สึกเป็นไงครับความรู้สึกเป็นไง
กล้องซื้อว่าไง
ความรู้สึกเป็นไง
กล้องซื้อว่าไงวะซัน
ความรู้สึกอยู่นี่เป็นไง ไม่ค่อยสบาย
เออ
อ่
เออ
กินข้าวอีกไหม
า
อ่ะกินดิบนี่ออกทีวีข่าวออกนะ
อ่า
นะออกช่องสามสิบสี่
อ่า
ก็เปิดอยู่ คัน คันมากไหมโรคนี้ คันมาก คันมากคันมากครับผม
ยัง
ต่อคุยต่อ
คันมากแล้ว หิวข้าวไหมยัง ไม่หิวไม่หิวข้าวแต่คันผิวเนาะเกา คันมากนะโรคอะไรหมอว่าโอ้ นักข่าวอ่ะ คันเกาแล้วเป็นแผลเป็นตุ่มเป็นแดง
สัมภาษณ์คดีไหม
ยิ่งเกายิ่งคัน
สัมภาษณ์ที่หลังมายัง
ยิ่งเกายิ่งคัน
ยิ่งขับยิ่งเหิน
ยิ่งเกาเท่าไหร่ยิ่งคัน
ยิ่งเกายิ่งมัน
ยิ่งเกายิ่งมันเกาเท่าไหร่ยิ่งคันยิ่งงามงาม
เกายิ่งมัน
คันมาก
ไม่ใช่ยิ่งเกายิ่งคัน
คันทรมาน
ยาหมอมี
ยาหมอมีหมอ
แก้ฝีแก้หัด
แก้ฝีแก้คันหมอให้แล้วกินตามหมอบอกแล้วกล้องนะ
สัมภาษณ์เป็นเสียงอาฉีหน่อยนะสัมภาษณ์
เออกิน
เสียงอาฉีหน่อย
ตามหมอสั่งเนาะ กินเดี๋ยวตาม
พูดได้ชัดนะหมอ
กินแล้วง่วงซึมเม็ดหนึ่งถึงสองเม็ด
เนี่ยห่วงแต่ฉีกินยาเป็น
เม็ดหนึ่งแล้วก็เป็น เวลาหกชั่วโมงกิน
หกชั่วโมง
กินเป็นเม็ดหกชั่วโมงครั้งหนึ่งหกชั่วโมงครั้งหนึ่งเม็ดหนึ่งกินยามนอนนะก็นะ จำได้ สองไม่แก้นั้น แก้คันนะ
นักข่าวคือมือสั่นแท้
ยิ่งยิ่งเกาเท่าไหร่ยิ่งคันนะครับ ยิ่งเกาเท่าไหร่ยิ่งคันดู
นักข่าวทำไมมือสั่นอย่างนี้
ก็หิวข้าว
หิวอีกแล้ว
หิวข้าว
อ่ะไปนู่นเสื้อสีส้มยังไม่สัมภาษณ์เลย
เอาปะ
เอาไป
นักข่าวพื้นที่
อาจารย์หลังจานหลังจานหลัง
กินตามนั้นที่บอก
รายรายงานสดมาด้วยรายงานสดมาด้วยพูดมา
มาสัมภาษณ์เบิร์ดหน่อยมาสัมภาษณ์เบิร์ดหน่อยเออ มามาสัมภาษณ์เบิร์ดหน่อย ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม
อ่ะเอาดิผมกำลังจะเข้าไป
ท่านผู้ชมครับพูดตามท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ
ผมกำลังจะมาสัมภาษณ์
ผมกำลังมาสัมภาษณ์
ผู้ผู้ป่วยที่น่ารักที่สุด
ผู้ป่วยที่น่ารักที่สุด
ในกลุ่มของเรา
ในกลุ่มของเรา
ปฏิเสธไม่ได้ว่า
นักข่าวมองกล้องดิ
ปฏิเสธไม่ได้ว่า
นักข่าวมองกล้องด้วย
เขาคนนี้
เกิดมาเพื่อจะล้ม
เกิดมาเพื่อจะล้ม
ล้มข้า
ล้มข้า
ล้ม
ผู้หญิงข้าเขาจะแต่ ล้มเอาผู้หญิงสิเพราะผมไม่รอ
เขามาแล้วเขามาแล้วสัมภาษณ์เร็วสัมภาษณ์เร็วเออสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
หมอครับ
เออสัมภาษณ์เบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ดสัมภาษณ์หมอให้ฟังหน่อยสิ
คุณนั่นแหละสัมภาษณ์
หมอใจดีจริงนะครับนะ
ไม่ไม่สัมภาษณ์เบิร์ดกับหมอ อ่าอันนี้คุณหมอเกียรติสวัสดีครับ
เบิร์ดกำลังรอรอรอกินอะไรเบิร์ดอืม ตอนนี้กำลังรอกินอะไรกันเนี่ย
อ้าวสัมภาษณ์หน่อย
รอรถ บี เอ็ม สีดำอืม
ำสีด หมอใจดีสวยงามเหมือนนางฟ้ามาเกิดที่เกียรติ เป็นประเทศชาตินะครับเนาะ
ไปปิดไฟก่อน
ไฟ
ปิดรั้วด้วย
ตั้ง
รถมาแล้วรถมาแล้วเสียใจด้วย
สัมภาษณ์คุณหมอสิกรณีเรื่องที่ว่าคันอ่ะอ่าที่บอกจะถาม
เอ่อที่หมอเอายามาให้เพื่ออะไรครับเขาคันด้วยโรคนะครับ
อ๋อค่ะเขาเป็นหิดไงคะ
อ๋อเป็นกาบเพื่อน
เป็นหิดค่ะ
โอ้โรคเห็ด
หิดกุ้งได้
เกาเท่าไหร่ยิ่งคันใช่ไหมหมอ
ใช่
เกาเท่าไหร่ยิ่งคั
แต่ว่ามันเป็นเป็นปกตินะคะ
ครับ
มันคันมาก
โอ้มันคันมากผมก็คันเหมือนกันผมก็เป็นเหมือนกัน
ให้คนไปหาหมอ
อืม
ให้คนหาหมอ
แค่นี้หมอนะหมอใจดีเกิดมาเป็นหมอเออพวกนางฟ้ามาเกิดครับเป็นหมอน่ะครับ
ฝากฝากด้วยฝากคลินิกคุณหมอเกตด้วยคลินิกเกตกมลคลินิกอ่ะ
เกียรติกมลคลินิก
อ่ะให้เบิร์ดบอกให้เบิร์ดบอกเอาให้เบิร์ดเบิร์ดอ่ะห้าสี่สามสอง
คลินิกเกียรติกมลคลินิกเพชรอยู่ที่เพชรรัต
สิบสอง สาขาใช่ไหม
มี สิบสอง สาขาอุดรธานี
เอาจำได้ด้วยเหรอ
แล้วก็
ที่ไหนบ้าง
แล้วก็ตลาด
ไม่ใช่ เพชรบุรี
เพชรบุรี
ราชบุรี
ราชบุรี
ที่ไหนอีกนครปฐม
นครปฐม
สุพรรณ
สุพรรณ
นครสวรรค์
แล้วก็ยะลา
นี้มา
เออระยอง
เต็มไปหมด
แล้วถ้าเกิดฝากเพจคุณหมอเกตให้ด้วยครับกับช่องหมอเกตช่องอะไรนะเกตกมลคุณหมอเกตเกตกมล
หมอเกตเกมมันนี่ซ่องสามสิบสี่นะ
เกียรติกมลครับ
สาม
เออถ้าเกิดว่าใครอยากดูน้องเบิร์ดก็ดูผ่านช่องหมอเกตได้ใช่ไหมครับ
ครับถ่ายรูปได้เลยครับ
นี่ช่องอะไรนะหมอเกต
หมอเกตมีธุระอะไรครับปิ้งย่างจะกินเย็นแล้ว
หิวมากเลยมองทรงอะ
เอาพอแค่นี้หิวนั่นแหละนั่นเอาแค่นี้
ทำลงอ่ะพูดตามทำลงคนรักช้ำถ่ายภาพ
ทำลงกันนะครับถ่ายภาพ
อาเฟยรายงานอาอาฉีรายงาน
อาฉีรายงาน
ยัง
โอเคขอบคุณมากครับนั่นแหละครับก็ถือว่าคุณทำหน้าที่ดีแล้วคุณจะส่งไม้นี้ต่อให้ใครครับ
เอ้ยช่องละ
คุณจะส่งให้ให้ใครต่อครับไม้นี้เอามันไม้ของนี่ไม่ใช่เหรอของอมรินทร์ไม่ใช่เหรอไปไหนแล้ว
แม่ เชิญ แม่เชิญนี่ลงข้างล่างก่อน อันนี้เดี๋ยวไปใส่กุ้งเอา
ฮะเอาไปอมรินทร์ไปไปไป
ไหนคะกุ้งไหนคะเนี่ยเดี๋ยวให้กินกุ้งกุ้งมาเอาไปไหนคะคุณหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเก็บจับกุ้งที่วางไว้พี่
แล้วก็รักงานที่ไหน
มาหนูมาแกะกินเลยเอาข้าวโพดไปทำไมเนี่ยข้าวโพดไปนู่นเลย
ก็จะมีเขาเป็นแบบมัดเดียวก็จะฉีด
ไอฉี่นั่งอ่านคอมเมนต์เร็ว
ทำให้ปูดบวมเหมือนกับไอ้
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
มันเลยเขาเรียกว่าวิตามินเสริมโปรตีนเสริม
อ้าว
กล้ามเนื้อ
นี่เห็นหน้าตัวเองหรือยัง
น้องบีให้ยาพวกเขาหมดเลยใช่ไหมลูก
ผมนี่น่าผมถึง
อ่ะอ่านอ่านคอมเมนต์
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยาม ยามหัวค่ำนะครับก่อนนอนนะครับวันนี้ มาอาจารย์หมอนะครับคุณหมอเกตมนครับ มาถวายครีมแล้วก็ถวายการรักษาดูแลเรื่อง ผิวพรรณครับ แล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเกตนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปสาขาของคุณหมอนะครับ มีหลายสาขานะครับ สิบสอง สาขาแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังเปิดไปทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับยังไงก็อย่าลืมคุณหมอเกตมนนะครับ เกตมนนะครับ
เข้ามาได้ทุกวันเข้ามาทุกวันมาติดตาม
ใช้แล้วหน้าใสครับ ใช้ให้ดูเลยครับ
อย่างพี่นี่ต้องศัลยกรรมแบบคนอเมริกาเนี่ยใช้วิตามินเสริมมาฉีดเข้ากล้ามเนื้อเพื่อเป็นตัว
ใช้แล้วหน้าใสครับ
ที่ที่กิ้งก่านั่นน่ะ
ที่
ตัว
ปลอดภัยครับ
ที่ไหนครับคนที่ไหนครับ
ที่อุดรพี่
อุดรนะ
อุดรอุดร
ผมคนละเอียดครับ
โอเค
ใช้แล้วหน้าใสนะครับ เหมือนหมอฟ้าเลยนะครับ
ศัลยกรรมใบหน้าเอเลียน
แล้วก็สวยเหมือนคุณหมอนะครับ
เขาห้ามเขาห้ามใช้ พี่หมอพี่หมอเกตมนห้ามใช้ครีมอันนี้ทาที่ใบหน้า
ใช้ได้
มันอันตรายเพราะไม่มันจะเข้าตาอันตราย
ไม่ใช่มาใส่เนี่ย
พี่ฟ้า
เพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะติดตามชม
พี่หมอพี่หมอ
นะครับเกี่ยวกับการรักษาของน้องๆนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทาตั้งแต่คอ
อยากจะดูชีวิตนะครับสามารถเข้าไปในเพจของหมอเกตนะครับตอนนี้หมอเกตมีคนติดตามแล้ว สองร้อยสิบสอง คนนะครับทุกท่าน
สาวครับ
สองร้อย
มันไม่โฟกัสเลย
ขอบคุณนะครับ
อ่านะครับ
ขอให้สาวๆทุกคนนะครับ
เพจนี้นะครับ
อุดหนุนคุณหมอได้นะครับ
สามารถเข้าไปได้เดี๋ยวทนายโนบิ
หรือด้านเครื่องสำอางนะครับแล้ว
ก็จะมีเพจนี้นะครับ
ด้านศัลยกรรมความงามนะครับจากเพชรบุรีนะครับ
อีกเพจหนึ่งที่คุณหมอจะเข้ามาคอยให้กำลังใจแล้วก็มารักษา
เข้ามาดู
น้องๆนะครับ ดังนั้น
โรงเรียนปฏิบัติธรรมครับ
ที่พลาดการติดตามนะครับ
บ้านหมอปลา
ติดตามอีกเพจนึงนะครับ
จังหวัด เพชรบุรีนะครับ
เพจหมอเกตเกตกมลนะครับนะเปี่ยมสมัยนะครับ คุณหมอเนี่ยแหละจะเข้ามา
ใช้ได้ครับ
เข้ามารักษาน้องๆต่อนะครับ
สวดมนต์ไหว้พระแล้ว
นะ อย่างไรแล้วนะครับทุกคนแคปไว้นะแคปไว้นะครับ
จิตใจ
ไปกดติดตามให้หน่อยนะ นะครับเนี่ยมีไลฟ์แล้วเนี่ยเห็นไหมวันนี้คุณหมอเกตก็มาไลฟ์แล้ว
คุณหมอ
วันนี้
เกตมลนะครับ
ทุกท่านครับ
จากคลินิก
เนี่ยวันนี้ก็พาน้อง
ด้านศัลยกรรมความงามนะครับ
ไป ตรวจรักษาด้วยนะ
คลินิกทันตแพทย์
วันนี้หมอเกตก็พาน้องโอ
เข้าไปติดต่อสอบถามได้นะครับ
หมอเกตเองก็
บอกว่ามาจากบ้านหมอปลานะครับ ก็มีราคาส่วน
ในส่วนของน้อง
แล้วก็มีราคาพิเศษให้นะครับ
นะครับ นะโอเคนะครับ อันนี้ฝากด้วยนะครับทุกท่านครับ ตอนนี้ยอดติดตามคุณหมออยู่ที่ สองร้อยสิบสอง คนเองนะเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับ นี่นะหมอเกตนะทุกท่าน
ฝากถึงภรรยาด้วยนะครับที่กาญจนบุรีนะครับพลอยนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่คลองหัวช้างครับพ่อสายันแม่รองด้วยนะครับฝากเลี้ยงลูกด้วยนะครับ
ไม่ไปไหน
พอดีก็มาปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็ มาศึกษาด้านหลักพระธรรมคำสอนเนี่ยครับ เรื่องการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เรื่องการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ
ใครจะกินกุ้งมั่งถึงได้กินกุ้งยังพี่ กินได้ยัง
ขอให้ทุกครอบครัวประสบแต่ความสุขนะครับ
กินกุ้งได้ยัง
C L L L I C
ยังน้อยอยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งได้กินกุ้งก่อนแล้วค่อยขึ้น
C ไซนิก
ซึ่งเขาจะซึมซึม
ไอ้นี่มันเป็นมันไม่มันมี
เขาจะไม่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 แผลแต่อยู่นี่อยู่นี่แล้วคือไม่
แล้วญาติเขาล่ะ
C L I C
ญาติ เขาอะ ล่าสุด อะที่ผมเจอนะ
N I ไซนิก
คือมาต่อคอร์ส
C L I N I C ไซนิก
แล้วก็พาไปหาหมอแล้วก็
แล้วเขาไม่มียาเลยนะ
เซินเซินไม่ได้กินยา
แล้วเซนเป็นอย่างนี้เหรอทำไมอะ
คือเหมือนแบบอยู่ข้างในอะมีป่ะเซินมีป่ะแต่ไม่ได้กินใช่ไหม
S K M L
เออ
แล้วยาเซนอยู่ไหนอะ
ไซนิก
คือผมไม่รู้ว่าญาติอะเขาให้เลิกกินเปล่าแต่ล่าสุดอะเจออะคือพาไปโรงพยาบาลแล้วก็เอามาส่งคือพาไปโรงพยาบาลแล้วก็เอามาส่ง
อ่านแบบนี้หรือเปล่า K E S K K A K
คุณเกศมล
M O M O
เกศกมลคลินิกเวชกรรมนะครับ
S K M L C L I C N I C นิกไซนิก K S K M L ไซนิกเกตกมลคลินิก เกตกมลคลินิก
ผมชื่ออาหลังนะครับอาหลังอาหลังหินกองครับสระบุรีครับ
K O L
อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ ยังไงก็พี่ๆเพื่อนๆฝากขนมมากินขอขอบคุณมากนะครับ
C L
จากรายการคุณหมอนะครับ เกศเกศเกศมลนะครับคลินิกความสวยความงามนะครับ จาก สิบสอง สาขานะครับ จากทุกภูมิภาคนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงทางญาติที่เยอรมนีด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากกับข้าวกับปลามาหาหลังได้นะครับ
พี่หลังลุกไปล้างหน้า นั่นพี่หลังเขา เอฟ ซี บอกว่าให้ลุกไปล้างหน้าเพราะมันอันตรายเขาไม่ให้ทาตรงนี้นะ ไปล้างหน้า อย่าให้อย่าให้
ไปล้างหน้าก่อนนะครับ
นะ
เขาไม่ให้ทาหน้านะ
ฝากถึงญาติที่เยอรมนีด้วยนะครับยังไงก็ฝากของมาได้นะครับ
อย่าให้เข้าตานะ
ล้างหน้าไปล้างหน้า
เขาไม่ให้ทานะรีบ
ถึงไหนกันแล้วเด็ก
รีบไปรีบมา รีบไปรีบมา
ๆอ๋อนี่ให้คุยกันเองเลยเหรอ
รีบไปรีบมานะพี่หลัง เอฟ ซี บอกไปล้างหน้าแล้วอย่าให้น้ำเข้าตานะ เอาครีมเขา
ใครไม่อยากคุยกับใครมั่งเนี่ยเอา
พี่แจ็คใครเห็น
เออ
พี่แจ็ค
อ้นอยู่ทางนู้นค่ะน้องอ้นอยู่
รูปหน้าแล้วสวัสดีค่ะ เจ๊คครับ ใครอ่ะ ใครทักผมมาชื่อเจ๊คพี่เอ๋พี่เอ๋หน่อยค่ะพี่เอ๋อยู่ไหมครับพี่เอ๋
เอาหรือว่าให้ให้ลุงคำนวณไปส่ง
เจ๊
ลุงคำนวณดีกว่าว่ะ
เอกคิคุง เอ่อรักทุกคนค่ะ ขอบคุณมากครับ พี่เปียก พี่เปียกตอนนี้ไป
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หมอเกศขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะแล้วพรุ่งนี้เข้ามาใหม่นะคะ
ใครเนี่ยน่ารักมากเลยเมื่อกี้เห็นรูปหัวใจ
ทุกคนขอบคุณหมอเกศด้วยค่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับสติดีมาก อ๋อ เจ๊กสติดีมาก ขอบคุณมากครับ ที่บอกเจ๊กสติดีมาก คิดถึง นี่ขอบคุณมากครับที่ส่งหัวใจมาให้พวกผม พี่เจ
ลืมเสื้อไหม
เจ๊กก็เก่งอ่าน อ่านทันด้วย <laughs> ก็ทันบ้างไม่ทันบ้างครับ
อันนี้แหละครับ อันนี้แหละครับ อันนี้นะ
มีแต่รูปหัวใจครับโอ้รู้แล้วคลินิกเกตกับมนมา
พี่พี่พี่ลืมแล้วลืม
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนรับชมอ่าสู้ๆนะครับพี่ๆครับ ทองเอกวิทยาน่ารักดีนะเนี่ย ครับ ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจและส่งคำอ่าที่ทำให้พวกผมมีกำลังใจต่อสู้นะครับพี่เจ๊กให้หัวใจโอ้ขอบคุณมากครับ หัวใจสามดวงเลย
ไม่เห็นหน้าเลย
อ่าอืมแนะนำอืมโอ้มีหัวใจมีหัวใจโอ้ขอบคุณมากครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้พวกผมตอนนี้พวกผมก็สบายดีกันทุกคนนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีมีพี่เอ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วครับ <laughs> พี่เอ ไปคุยอืมอ่าผมอยากรู้ K E S K A M O L K E T K S K S K A K M O M O M O L M L K S K M L C I L
ทุกคนเชิญลุกขึ้นมากินกุ้ง เลยค่ะแกะแล้วกัดตรงนู้นเล
C L I
ย
N I C Cynic
มาเลย
S K M L Cynic
มาหนุ่มๆแกะกุ้งแล้วเทใส่ถาดนู้นทิ้งเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
มาเลยลูกมา มาเร็ว
ได้หละน้ำจิ้มแล้ว
มาเลยลูกมา
กินกุ้ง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 
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกลับ กลับกล้อง เอามาแล้ว เออ พี่ติ๊กมาแล้วนี่ น้ำจิ้มมีแล้วแกะแล้วทิ้งตรงนู้นเลยนะคะ แกะทิ้ง นี่ไงคะถึงแล้วย่างกุ้ง แม่น้องก้องอยู่กับน้องก้องตลอดค่ะแม่น้องก้องไม่กลับนะคะแม่แม่น้องก้องมาเป็นจิตอาสาให้เราแล้วนะคะแม่น้องก้องไม่กลับค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
แม่น้องก้องไม่กลับแล้วนะคะอยู่ที่นี่เป็นจิตอาสาช่วยดูแลทุกคนแล้ว ชื่ออะไรนะครับ
นิ่มนวล
แม่นิ่มนวลคุณแม่ชื่อนิ่มนวลเหรอน้องก้องเก่งมากลูก นี่คือน้องก้องของเราคุณแม่ขออยู่เป็นจิตอาสาบอกคุณแม่กลับบ้านมาไม่กลับเราขออยู่กับน้องก้องที่นี่บอกอยู่ได้เลยค่ะ อยู่อยู่ไปจนจนแก่เฒ่าไปเลยค่ะอยู่จนจะเดินกันไม่ไหวอยู่ที่นี่อยู่ไปนานๆเลยนะคะ แล้วดูเดี๋ยวพวกเขาน่ารักไหมเข้าแถวกันอยู่เลยอ่ะ กินก่อนลูกกินเลย กินเลยครับกินเลย เห็นแล้วนะคะทุกคนได้กินกุ้ง กล้องแล้วก็ไม่หันปักกันแล้ว กำลังยืนพิจารณาอะไรกันว่าทำไมพวกกูมันหิวกันขนาดนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เปียกไปไหนเปียกอยู่ครับ
อันนี้ที่ได้น้ำมันกัญชา
เปียกอยู่ค่ะ เบิร์ดอยู่นี่ค่ะเบิร์ดเบิร์ดไปไหนละ น้องเบิร์ดอยู่ไหนยกมือขึ้นสิลูก อ๋อไปนู้นกันหมดแล้ว อ๋อคนนั้นไม่ใช่เบิร์ดนะเสื้อเขียวอะคนไหนคนไหนเบิร์ดครับเสื้อเขียวเบิร์ดเหรอ อ๋อ ทำไมลูกทำไมครับพี่นุ่มนิ่มพี่นิ่มนวล ฮะไม่ชอบกุ้ง หนูไม่ชอบกุ้งเหรอลูก งั้นไม่กินกุ้งหนูกินอย่างอื่นแล้วกันลูก พี่วิทยาเมื่อกี้ไปไหนพี่วิทยานั่งอยู่มุมแล้วค่ะทุกคนได้กินหมดกันค่ะ น้องก้องไม่ชอบกินกุ้งนะคะ โอเคงั้นดิฉันพี่พี่ติ๊กตุ๊กติ๊กมาแล้วไปตุ๊กติ๊กเลยดิฉันจะลงแล้วค่ะ อ่ะหนูให้เลย
ไม่เป็นไรพี่ไลฟ์ไปเลย
ไม่เอาไม่เอามาเลยหนูกลับมาแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต่อในพี่ตุ๊กติ๊กนะคะพี่ติ๊กจะพากดีกว่าหนูหนูเสียงแหบแล้วพี่ตุ๊กติ๊ก มาแล้วนะคะ หรือว่าน้องน้องชายดิฉันก็ได้ค่ะทนายจะไลฟ์หรือไง
ครับไลฟ์อยู่
งั้นพี่ลงให้ลงหรือยังไง
เพจโนบิตะบาร์เยอร์นะครับ
เอาพี่ติ๊กแบบกล้องมาช่วยเด็กมาช่วยน้อง พี่ติ๊กกินข้าวยังมากินข้าวก่อนเร็ว
นั่งนะ
ใช่ครับผมชอบเพลง
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
พังผือป่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ้นอยู่ไหนอ้นมีคนบอกขอเจอพี่อ้นหน่อยพี่อ้นสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เอาแล้วอ้นมี เอฟ ซี เขาด้วยอ่ะ พี่ติ๊กกับพี่ตั้มไม่มีอะไรกันแล้วนะคะ ทุกคนเคลียร์กันแล้วนะคะ ไม่มีแล้วเคลียร์กันแล้ว
มัน หีแตกไหมครับ
อ้าวคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ไม่น่ารักเอาพี่ติ๊กไปเอามาเดี๋ยวได้ลง
นี่อะไรนะย่างกุ้งอ๋อ
ตอนนี้มาย่างกุ้ง เมื่อกี้บอกมาย่างกุ้งไงคะ
กุ้งพม่าครับ
เยี่ยมมาก ทุกคนได้กิน พี่วิไลกินเยอะๆเลย พี่วิไลเป็นเป็นแอบคอทับอะไรนะไทรอยด์
อ๋อ
ใช่ใช่พอพี่ติ๊กมาหนูได้ลงไปมามาช่วยน้องมา เลย เดี๋ยวพี่ติ๊กวันนี้ส่งน้องนอนนะหนูให้ใครยังไม่ได้กินยาเมื่อกี้จัดยาให้ใครไปแล้วใครยังไม่ได้ยาบ้างลูกได้กันหมดแล้วเนาะ
ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
เนี่ยค่ะพี่เอ๋ลูกของแม่จงจิต วันนี้คุณแม่บอกว่าลูกฉันร้อยสี่สิบหกโลเนี่ย คนนี้แหละพี่เอ๋บอกรักทุกคนหน่อยค่ะ
รักทุกคนเลยครับ
เย้ ถุงอะไรเนี่ยเหรอคะ อันนี้ถุงใส่ขนม ถุงใส่ขนมของทองเอกทองเอกบอกรักทุกคนหน่อยลูก <laughs> ค่ะขอบพี่อ้นนิสัยดีมากเลย เอฟ ซี พี่อ้นนะคะ พี่อ้นสุภาพค่ะ พี่อ้นสุภาพมากขอบคุณมากนะคะ คุณอินทิรา แก้มขุน แก้ม แก้มขุนเกล็กเหรอคะ ถ้าอ่านผิดคุณคุณอินทิราใช่ไหมคะ
ฝากตังค์ไว้พันห้านะซื้อ
พี่อ้นนิสัยดีมากๆค่ะ ผอมเลยลุงเอ ทุกคนเห็นลุงเอเคยเออหนักร้อยสี่สิบหกกิโลใช่ไหมคะ พี่อ้นน่ารักหลังอะไรเขาบอกว่าหลังอะไรนะ พี่อ้นสุภาพเป็นกำลังใจให้นะคะ หลังทำขนมโชว์เลยกินเยอะๆเลยครับปันสุขบอก
ยิ้มอาจารย์
อะไร
ร้านหมูกระทะ
หมูโอ้โหยมาตาเหรอ
ใช่ครับที่อยุธยาครับ
อยุธยาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตายแล้ว เอฟ ซี อ้นก็เยอะเลย เอฟ ซี น้องเบิร์ดก็เยอะ
เพราะว่าที่บ้านเปิด
คิดถึงพี่ตั้ม พี่ตั้มกำลังมาอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวอยู่กับพี่ตุ๊กติ๊กสองคนไม่มีอะไรกันไงทำคอนเทนต์แน่ๆเลยหมอปลาบอก
นายโนบิยังไม่รับยาอ่ะชิบหายแล้ว
อันนี้น้องชายดิฉันเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
รูป เอ้ย มันทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปแล้ววะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะลงแล้วก็ตามไปในช่อง
เพจโนบิตะรอยเย่นะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดู
ค่ะ ให้น้องๆได้ยอดกันมั่งค่ะ ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่แล้วมาตามดูทุกคน พี่วันเป็นไงพี่วันอร่อยปะ
นะครับ
อร่อยเนาะ
ครับผม
โอเค พี่วันสุดยอดเลยเดี๋ยวหนูจะลง วันนี้หนูให้ทนายโนบิกับพี่ติ๊กเป็นคนส่งนอนนะคะ
เพจนี้นะครับทุกท่านครับ
ไม่ได้หรอกมันไม่เห็น
เดี๋ยวสักครู่นะครับทุกท่านครับเอ่อ
มันไม่ใช่กล้องนะหนู
ฮะ
หนูต้องไอ้นี่หน่อยดิ
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่
ไหนไหนลูก
ภาษาอังกฤษนี้นะครับทุกท่านแคปเลยนะครับแคปเลยนะครับ
ทนายโนบิช่วยด้วยตอนนี้ใช่ไหมที่ไลฟ์อยู่อะ
ใช่ครับผมนี่เลยเป็น เฟซบุ๊กนะ
เฟซบุ๊กเข้าไปใน Facebook ตอนนี้ไลฟ์ในเฟซเหรอ
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตลง
นี่นะครับนี่นะครับ
ลง ลงแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามน้องชายด้วยไหนหนูอันนี้อะอันนี้เห็นชัดแล้วลูก
นี่ครับผม โอเคทุกท่าน
อยู่เฉยๆลูก
นี่เลย
ทนายโนบิช่วยด้วยเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาต
โนบิตะ Lawyer ครับ
เอ่อโนบิตา Lawyer แล้วก็ทนายโนบิช่วยด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยว
ครับ Facebook
ค่ะ เดี๋ยวเราไปตามที่ในนั้นเลยหนูขออนุญาตลงนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้น้องชายทนายโนบิเป็นคนส่งทุกคนนอน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะเป็นกำลังใจให้เราเยอะๆมัดหนูไม่กินเหรอลูก
เอาเลย
มัดกินเลยมัดกินกุ้งเลยลูกมาแล้วกินเลย
เจ้าเซน
แล้วเจ้าเซินกิน
เจ้าเซนอะ อาการแปลกๆคือเขาจำใครที่อยู่ข้างในไม่ได้เลยแม้กระทั่งผม
จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
จำไม่ได้แล้วคือถามว่าจำนี่ได้ไหม
อืม ก็เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เดินไปนะเขาบอกว่าแล้วแรกเพิ่งมาเหรอจะกินอันนี้บอกเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวทำไมเรียกเราถูกวะพี่ฟ้าจะกินน้ำมะพร้าว ก็เลยแบบ อืม
เขาจำไม่ได้เขาถามว่าเออ
นี่ดูจะเบอร์
จำเจ้าดุกได้ไหมบอกว่าทั้งๆที่เขาสนิทกับเจ้าดุกมากเลยนะอยู่ข้างใน
ซื้อขนมมาเหรอ โอ้มีคนเอาคน หน้าคนนี้น่าสนใจเหรอขอโทษขอโทษ
แม่ แม่
อะไรลูก
เก็บไปกินมื้อนั้นอิ่มกันแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวได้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  เนี่ยพี่ตุ๊กติ๊กพี่ตุ๊กติ๊กไปซื้อขนมมาเหรอ
พี่ตุ๊กติ๊กไปซื้อขนมเป็น อ่าเค้กกล้วยหอมใช่ไหมเค้กกล้วยหอมนะ
เค้กกล้วยค่ะกล้วยหอมใช่ไหม ใครเอามาให้นะ โอเค วิทยาเหรอคะวิทยาได้กินไปสองแก้วแล้วได้ขนมปังไปนิดไม่เอาแล้วบางคนไม่ทานกุ้งอย่างน้องก้องพี่นิ่มนวลบอกว่าน้องก้องไม่ทานกุ้งนะคะบางคนไม่ไม่กินกุ้งเลยบัสกินก่อนลูกบัสยังไม่ได้กินอะไรเลยไม่ใช่เหรอ กินก่อนเดี๋ยวหนูขออนุญาตเดี๋ยวหนูขออนุญาตลงแล้วตามที่ทนายโนบิเลยอันนี้ของพี่ติ๊กเอามาใช่ไหม โอ้มีคนใจดีให้พี่ติ๊กมาอีกแล้วขอบคุณมากๆนะคะ คุณวิทยาพี่วิทยาใช่ไหมคะพี่วิทยาที่ใส่หมวกวันนี้กินไปสองแก้วแล้วกินขนมปังบอกไม่กินกุ้งแพ้กุ้ง พี่ตั้มกำลังมานะคะพี่ตั้มกำลังมา โอ้โหดูพี่ตุ๊กติ๊กขมขนมมาเยอะแยะเลย เพียบเลย เดี๋ยวหนูขออนุญาตขออนุญาตต่อเนื่องเมื่อกี้ยาทุกคนได้หมดแล้วนะคะ หมดไหมหมดไหมได้ยาหมดแล้วเนาะ น้องเบิร์ตได้ยายังลูก โอได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
แล้วใครยังไม่ได้ยาพี่ชัยชัดล่ะคะพี่เอ
ได้แล้วครับ
ชัยชนะได้ยัง แล้วพี่เอณัฐพงษ์ได้ไหมคะพี่เอชัยชัด แล้วมีใครอีก หนูให้ยาครบเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูหนูจะพรุ่งนี้ตอนไหนสายเจอกันแล้วก็เดี๋ยวหนูเอายาให้เบิร์ตกินยาแล้วใช่ไหมลูก
กินแล้ว
เนาะเนาะโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตลงไลฟ์เดี๋ยวล้างมือแล้วไปแปรงฟันกันแล้วขึ้นนอนนะเดี๋ยวให้พี่ติ๊กกับพี่กับโนบิไปส่งเนาะ งั้นเดี๋ยวลงแล้วน้องมองหน้ามันจะจะยอดกูจะมาได้ยังเนี่ยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเข้าไปปิดแอง
ขอบถึงขอบขอบ
ค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนกล้องมันกลับมานี่อีกแล้วค่ะ
ขอไปถึงพ่อเอกและแม่ตุ๋ยร้านมาตาเนี่ยครับพระอินทราชา
อ่ะแป๊บนึง
พระนครกับพระนครศรีอยุธยาครับ ขอขอบคุณครับไงผมอยู่กับแม่แม่ผมแล้วแม่แม่น้ำฟ้าเนาะ
จ้า
แม่ตุ๋ยไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ ค่ะดิฉันขออนุญาตลงไลฟ์แล้วขอให้ทุกคนฝันดีผีกัดตูดนะคะ ทุกคนฝันดีผีกัดตูดทุกคนไปตามที่ทนายโนบิช่วยด้วยหรือทนายโนบิรอยัลใน Facebook เลยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะพรุ่งนี้เรามีอะไรเซอร์ไพรส์มะรืนยิ่งมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ ตามเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ช่องใน YouTube
ใช่ไหมเออทนายโนบิโนบิตะช่วยด้วยนะโนบิเดี๋ยวอย่าลืมไปล้างมือแล้วแปรงฟันกันนะ ที่ให้แปรงฟันไปอ่ะลูกฮะ
ในนี้ไม่มีใน YouTube ไม่มีครับไม่มีครับ อ๋อในในในเฟซบุ๊กผม